ทุกครั้งเนี่ยที่ก่อนหน้าจะมาเจอ Black Cat พี่ใช้ทั้งหมดกี่ตัว
ประมาณกับสิบตัว
สิบตัว
เกือบเกือบอะนะ
เกือบเกือบสิบตัวนะคะ
และและจะใช้โอ้ยหลายอย่าง
ค่ะ
บางที ปรุงจนขี้เกียจไอ้แบล็คแคทผมว่ามันทำให้อ่อนดีอะ
ใบอ่อนมาเร็วใช่ไหม
ครับใบอ่อนมาเร็ว
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ากรณีแบบนี้ค่ะพี่เยากรณีที่แบบใบไม่มีลูกเต็มต้น
อืม
ใบไม่มีลูกเต็มต้นนะคะ มันทำให้ เหมือนต้นตายทั้งกลมใช่ไหมเขาเรียก
ครับ ครับ
แต่ไม่ตาย
ไม่ไม่ตายเพราะมันมีใบใบใหม่ขึ้นมาแทนนะแต่ ใบเก่ามันหลุดหมดแต่ใบใหม่มันขึ้นมาแทนไง
ใบเก่าหลุดหมดเลย
ครับ
ตอนใบเก่าหลุดร่วงหมดเนี่ยพี่รู้สึกยังไง
ก็ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ได้ลูกอะ
ยังไงก็ไม่ได้ลูก เดี๋ยวย้ำกันก่อนนะ ว่าแปลงนี้เนี่ยไม่ได้ฉีดพ่นแค่สองครั้ง ฉีดพ่นมาสองยอด สองยอดนี่อย่างน้อยสุดนี่กี่ครั้งพี่
ยอดเรามันไม่ต่ำกว่าสามครั้งอะต่อยอด
ไม่หนึ่งยอดไม่ต่ำกว่าสามครั้ง สองยอดก็หกครั้งในการฉีดพ่น
ครับ
สิ่งที่แตกต่างในการทำงาน ปีนี้กับปีที่แล้วที่ยังไม่ได้ใช้ Black Cat ลักษณะต้นที่เรามีลูกอยู่บนต้นแบบเนี้ย ลักษณะต่างกันไหม
ถ้าปีที่แล้วโดยพูดตามความจริงนะถ้าหมดปีที่แล้วผม ใบลูกดกเนี่ยใบอ่อนผมจะไม่ให้เกิดเลย
อ๋อกดใบอ่อนตลอดเลย
ครับผมผมจะจะจะปิดใบอ่ะ
ค่ะ
จะไม่ให้ใบอ่อนมันเดิน
จะไม่ให้ใบอ่อนเดินแต่ปีนี้
ครับ ปีนี้คือว่า ผมเตรียมต้นไว้เผื่อจะลงสารวันที่แปด
เดี๋ยวจะลงสารอีก
แปดแปดแปดสิงสิงหาครับ
แปดสิงหาจะลงสารใหม่
ครับ
พี่คิดว่าพี่พร้อมไหม ถ้าเห็นยอดแบบนี้ในระหว่างที่
ผมผมคิดว่าพร้อมครับเดี๋ยวเอาใบอ่อนอีกทีมันก็ต้อง ใหญ่กว่านี้ใบจะดีกว่านี้
ค่ะ ใบอ่อนอีกทีจะดีกว่านี้
ครับ
ใบตอนนี้เนี่ยแตกต่างจากการใช้ฮอร์โมนทั่วไปที่เราเคยใช้ธาตุรองธาตุเสริมชนิดอื่น เช่น เราเพิ่มแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีอะไรไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยที่ก่อนหน้าจะมาเจอ Black Cat พี่ใช้ทั้งหมดกี่ตัว
ประมาณกับสิบตัว
สิบตัว
เกือบเกือบอะนะ
เกือบเกือบสิบตัวนะคะ
และและจะใช้โอ้ยหลายอย่าง
ค่ะ
บางที ปรุงจนขี้เกียจ
<laughs> ปรุงจนขี้เกียจเลยเพราะไม่รู้ตัวไหนต่อตัวไหน
แล้วแล้วไอ้ลูกค้าที่มาเอาของผมไปเขาบอกเออได้อย่างนี้ก็ดีเพราะว่าไอ้คนนี้ ทำสวนสูตรผมเขาจะผมใช้ไงเขาใช้ตามผมหมด
อ๋อ คือเราก็เป็นแบบอย่างให้กับแปลงอื่นๆด้วย
อ่าครับครับ
แล้วทีนี้พอใช้ Black Cat แล้วถูกใจก็คนก็ตามไปด้วย
อ่าครับ ไอ้แบล็คแคทผมว่ามันทำใบอ่อน ดีอ่ะ
ใบอ่อนมาเร็วใช่ไหม
ครับมันใบอ่อนมาเร็วและใบอ่อนหนานะ ไอ้ชุดนี้อ่ะมันมีอยู่ แปลงนี่มีประมาณสี่สิบต้นตัดลูกแล้วเดือนมิถุนา
ค่ะ
พฤศจิกาลมลงผมยังไม่ได้ใบอ่อนเลยมันมีอยู่ประมาณสี่สิบต้นอ่ะ
ค่ะ
ทำยังไงก็ไม่รัดอ่อน
ค่ะ
จน ผมไปเปิดเพจเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วผมซื้อครั้งแรกผมซื้อมาสองลิตร
ค่ะ
แล้วพ่นไปเขตสองครั้งที่ตามที่เขาแนะนำนะ
ค่ะ
มันแตกอ่อนเหมือนยังก็ได้ใบสองเลย
แตกอ่อนเร็วขนาดนั้นเลย
<laughs> ครับทีกับสองครั้งประมาณสิบกว่าวันเนี่ยมันแตกอ่อนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าพูดไปเหมือนแบบเหมือนโม้เนาะเหมือน
ครับ
เอ่อ ถ้าเผื่อเกิดว่าพี่เยาดู ตามหน้าเพจที่เขาบอกบอกเขาเล่าเล่าเนี่ยตอนแรกก็แทบไม่น่าเชื่อเนาะ
อ่าครับผมผมก็ไม่ค่อยเชื่อได้ง่ายๆนะเพราะผมผมทำสวนผมมีผมมีสูตรของตัวเองนะ
<laughs> จ้ะ
ผมทำสวนผมจะทำอะไรประหยัดและก็ได้ได้ดีที่สุด
คือต้องประหยัด
ครับ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะคะผลผลิตเราก็ได้คุณภาพแล้วก็ลดต้นทุนได้
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ที่ผ่านมาเราคิดว่าเราทำมาประหยัดเต็มที่แล้วพอมาเจอ Black Cat ประหยัดแบบไหน
อ่าผมผมแต่ก่อนสวนแปลงนี่ ผมทำสวนอยู่ประมาณ เกือบเกือบสามสิบไร่ต้นต้นใหญ่อะนะ
ค่ะ
ปี ปีแล้วได้เกือบเกือบร้อยตัน
ค่ะ
ลงทุนหมดประมาณสองแสนทั้งปุ๋ยทั้งยานะ
ค่ะ
แต่ปีนี้ยาผมคิดว่า ผมหมดผมหมดประมาณ สามหมื่นเต็มที่